ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับผม วันนี้ก็ออกมาท่งไห้ท่งง่ายคือเก่าครับผม สิมา รีวิวบ่อกบเนาะครับผมเฮาเลี้ยงกบครบ2 เดือนแล้วครับมื้อนี้ ครับวันนี้ก็สิมารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผม ว่ากบ2 เดือนนี่ สิใหญ่ส่ำใดครับผมนี่ครับ <coughs> บ่อกบเฮาครับผมเลี้ยงแบบธรรมชาติครับผม กึ่งธรรมชาติเลยมีทั้งบ่อน้ำมีทั้งดินในโตครับผมนี่ครับ ไป พาพี่น้องเขาไปชมกัน นี่ครับพวกที่อยู่ด้านนอกนี่คือแยกออกไว้นะครับผม เพราะว่า มันใหญ่บ่ทันตัวข้างในครับมันโดนกบใหญ่กินครับก็เลยแยกออกมาเนี่ยครับ สุมมี2 เดือนยังบ่ปานใดครับผม เบิ่งซุ่มข้างนอกก่อน นี่ครับ นี่ครับ2 เดือนกินบ่ทันด้านในครับก็เลยแยกออกมา นี่ครับตัวประมาณสักนี้ละ ยังบ่ใหญ่ปานใด2 เดือนครับนี่ แต่ว่าพวกที่สมบูรณ์ก็คือ กินอาหารเร็ว กินหลาย <laughs> อยู่ด้านในนี่ครับ พาพี่พาน้องเขาไปเบิ่ง ปลดเชือกอันนี้ก่อนครับผมทางเขาก่อน <coughs> เปลี่ยนน้ำไปเมื่อวานนี่ครับผมฝนตกใส่ ขุ่นอีกแล้ว เปิดตัวเอฟเอฟเลย2 เดือน เอา นี่ครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ปรับมุมกล้องให้พี่น้องก่อน นี่ครับพี่น้อง2 เดือนนี่ครับผม พอปิ้งก็ได้นี่พี่น้องเอ้ย2 เดือนนี่ นี่ครับสามีนี่ เอ้ากบหาวเมื่อกี้นี่ <laughs> นี่ครับผม อัปเดตกบครบ2 เดือนนี่ครับ ตัวสับกับปั้นเลยครับนี่ นี่ครับเบิ้ง พอดีปิ้งแล้วครับผมพอดีปิ้งพอดีป่นละ2 เดือนนี่ อยากให้พี่น้องเห็นตอนมันกินอาหารครับผมโอ้แย่งกัน ต่อสู้กันก็มีครับผมกบต่อสู้กัน ผมเพิ่งเคยเห็น นี่ครับ ไป นะ ใหญ่กว่านี้ก็มีครับผม พาพี่น้องเลาะเบิ่งเลย มันสิมีทั้งตัวเขียวตัวเหลืองนี่ครับซุมีสีเหลือง นี่ครับนี่ อันนี้เหลืองนี่ครับ นี่แหละรุ่นนี้เลยถอกกระปั้นกระปั้นเลยครับผมนี่ ตอนยามฝนตกครับผมเบิ่งเด้เบิ่งพื้นห้อง ผสมพันธุ์กันก็มีครับผมกอดกันอุ้มลุ่มเลย นี่ซุมีนี่ครับ ผสมพันธุ์กันอยู่ สองตัวนี้ นี่ครับยังบอกจากกันเลย ออกไปเด็กๆเจ้าหน่อยเหยียบได้นี่นี่ครับนี่ พูดนะ บอกจากกันเลยเฮ้ยพูดนะ <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ บอกจากกันเลย คุณนะ นี่ครับกอดกันไว้เลย เพิ่นได้ยินเสียงฟ้าฮ้องนะครับผมเพิ่นสิ ผสมพันธุ์กันละบัดทีนี้ มือหน้าล่างบ่อครับเจอลูกออสแสดงว่า โอ้ตัวนี้ยังน้อยแยกออกก่อนสักหน่อยหน่อยเป็นเหยื่อเขาได้นี่ นี่ครับ ฝนกำลังสิตกครับตอนนี้ฟ้าฮ้องแล้ว ตัวนี้ก็บักใหญ่ครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายตัวเร็วครับผมกบนี่ แค่เฮาเฮ็ดทำความสะอาดบ่อบ่อยๆถ้าน้ำสะอาดกบมันก็สิใหญ่เร็วนี่ครับนี่เบิ่ง เดี๋ยวจับไม้ก่อน มันสิเจ็บ นี่ครับโอ้ตัวนี้ดำปื้อๆ ปานกบหน้าเลยแหละครับนี่โอ้โหนี่ครับ โอ้นะตัวบักใหญ่ครับผมนี่ เลย2 เดือนครับผม ใหญ่เร็วครับผมถ้าแม่เลี้ยงขายได้การนี่ครับ โบแน่ครับผมโบแน่เอาประสบความสำเร็จในการเลี้ยงใหญ่เร็วแบบนี้ แค่มันเปลี่ยนน้ำครับผมให้ อาหารสม่ำเสมอครับเช้าแลงเช้าแลง กบตัวเร็วครับผมน้ำสะอาดกบก็กินอาหารดีครับผม แล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโตของกบได้เร็วนะครับเนาะกับอีกปัญหาหนึ่งคือ เราต้อง หมั่นดูแลตอนที่เอามาเลี้ยงใหม่ๆคือ ตัวใดน้อยตัวใดใหญ่คือคัดเกรดนะครับคัดเกรดกบตัวใดน้อยแยกออกเขาบอกปัญหาการกินกันของกบนี่แน่นอนครับผมกินกันแน่นอนอีดี พอผมก็กินกันไปหลายครับผม แม่นเหี่ยเป็นร้อยพุ่นละ100 200พุ่นละครับกบ <laughs> กบกินกัน ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่เติบครับผมนี่ ไป พาพี่น้องเบิ่งอีกก่อน นะครับซ่อนตัวอยู่ในผักบุ้งนี่ครับผมเอาผักบุ้งในสระ มาปล่อยทิ้งไว้พอดี เป็นที่ซ่อนตัวของกบเลย ครับ ฝนก็บึ้มบึ้มมาแล้ว ตัวนี้ขาวนวลแท้ตัวนี้ นี่ ออกเหลืองๆครับตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้พุง เกี้ยงโบไล่นี่น่าจะเป็นตัวแม่ครับผมตัวเล่ไล่น่าจะเป็นตัวผู้ ครับ นี่ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวผู้ ผมก็ จำผิดจำถูกครับตัวท้องไล่ๆน่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่า ตัวที่ท้องขาวๆเกี้ยงๆนี่ตัวแม่ครับ นี่ครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ ครับนี่ เดี๋ยวผมสิให้อาหารแล้วก็ให้พี่ให้น้องได้ชมกันว่าตอนกินอาหารนี่ กบมีการต่อสู้กันพร้อมครับผม นี่ครับ กบ2 เดือน ตอนเอามาเลี้ยงหา100 ตัวครับ ตอนนี้เหลือฮอด100บ่บุกินกัน อึ๊บนี่โอ้ยเหลืองงามตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ใหญ่พร้อม ไปไหน ปอ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะ หมายเป็นตัวแม่ครับตัวนี้คุณนะ โอ้ย นี่ครับ ตรงนี้ ตัวนี้กับปล่อยกันเลยคู่นี้กันเลย <laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ครับผมนี่โอ้โห ไป เอาเบิ่งกันชัดๆเลยตัวใดตัวผู้ตัวแม่สองตัวนี้ นี่ครับ เอาโบปะกันเอานี่ครับอีลีครับ ตัวแม่นี่ ไอ้ท้องมันสิเกี้ยงครับมันสิบ่มีลายสำหรับตัวผู้นี่ครับ มันสิมีลายตรงใต้ท้องนี่ครับนี่ เอาไป จัดกันต่อ <laughs> เดี๋ยวเอาอาหารมาให้ก่อนครับพี่น้อง พี่น้องจะได้เบิ่งตอนมันกินอาหารต่อสู้กันพร้อมครับผม ให้ชมครับผม ช่วงนี้ก็ลบภัยอยู่ มันตื่นแล้วเมื่อกี้นี่มันสิมากินอาหารอยู่บ่นี่ครับ ซุ่มตัวน้อยก็ยังหลายครับผม ซุ่มตัวใหญ่ก็ซุ่มกินโป่มครับ <laughs> กินโป่มขี้รักหมู ธรรมดาเนาะครับเนาะสัตว์ทุกอย่างก็ต้องมีพวกทั้งจ่าฝูงทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ จ่าฝูงก็สิได้กินลายเนี่ย ก็โดยรวมมาตรฐานก็โอเคครับผม สำกับปั้นอยู่ นี่ครับ นี่ครับโดยรวมก็โอเคครับผม มาตรฐาน2 เดือน ไงปานี่ก็ถือว่า มาตรฐานครับผม โอ้ เดือนไปเร็วขนาดตัวนี้ คุณนะ เดี๋ยวเอาอาหารมาให้อาหารกบกันครับผมพี่น้อง มาเบิ่งตอนมันกินอาหาร นี่ครับ ทางฝั่งด้านนอกค่ะเริ่มทยอยออกมากินแล้วครับผมแต่ว่าด้านใน ยังบ่ปานใดครับสงสัยเพิ่นตื่นตอนที่ผมเข้าไปรีวิวของพี่ให้น้องในช่วงเมื่อกี้นี่ครับกบตื่นได้บ่กินอาหาร นี่ครับด้านนอกก็โอ้ หมดแล้วครับนี่ ให้ลายเติบไปเลยครับนี่ เริ่มกินอาหารเก่งแล้วซุมทางนอกนี่ครับ ด้านในก็เริ่มแล้วครับผมเริ่มเข้ามาแล้ว แต่ว่าถาดกลางนี่ ปาร์ตี้กันยังไงเลยครับเบิ่งครู สวบเอาสวบเอาครับผมถาดกลางนี่ <coughs> นี่ครับ เริ่มกินกันละ ทางนี้ยังย่านๆอยู่ครับผมยังตื่นอยู่ กับฝนสีตกน้ำครับผมกบกำลังสิจับคู่กันละกบ คำไม่ได้ยินเสียงฝนนี้สิห้องเลยครับแล้วก็เริ่มจับคู่กันนะครับผม คือเขาว่าแล้วครับตะกี้ฝนตกกบโคมกบโคมนะครับแม่นแล้วครับนี่ ครับทางนี้โอ้ถาดกลางแซ่บของหมูครับถาดกลางเริ่มปาร์ตี้กันหลายละหลายโตแล้วแบบ นี่ ปกติเพื่อสิแย่งกันนะครับยืนกึ่งใส่กันอยู่แล้วต่อสู้กันก็มีครับผม นี่ครับเริ่มขึ้นมากินแล้ว นี่ กินแบบสวบเลยเลยครับใหญ่เร็ว กินหลายๆกินหลายๆได้อ้วนๆนี่เบิ่งคนไหนดีครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ถาดกลางนั่นถาดกลางต่อสู้กันแล้วครับ แย่งอาหารกันครับผม <laughs> มีการต่อสู้แย่งอาหารนะครับผมนี่ เดี๋ยว ตัวนี้น้อยนะคือเก่งแท้ตัวนี้น้อยนะ สวบสู่เขาอีกได้นั่นเห็นไหมครับ ตัวน้อยก็หมูดำๆนะ <laughs> นี่นะครับ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆจักหน่อยครับผมแถวโอ้กบตื่นครับกบตื่น ตัวบ่ย่านก็มีตัวบ่ย่านก็ได้ ครับ นี่ครับวิธีการเลี้ยงกบครับผม เลี้ยงง่ายโตเร็วครับผมกบ อายุ2 เดือนนี่ครับกินได้แล้วครับนี่ซ้ำนี่ ครับกบอายุ2 เดือน ใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ครับ มันเปลี่ยนน้ำครับผมน้ำสะอาดกบก็กินอาหารดีครับ มันมักเล่นน้ำครับกบนี่ อยู่ทั้งในดินอยู่ทั้งในน้ำครับผมเลี้ยงแบบ ลอกเลียนแบบธรรมชาติเลยล่ะ ตัวได้อิ่มแล้วก็กระโดดลง ไปซ่อนโต๊ะครับผม ซุ่มยังไม่ได้กินก็ขึ้นมาใหม่ ครับ แต่ว่าตัวนี้บอกกล้ามากินอาหารน้ำหมูยังตื่นอยู่ป่ะตัวนี้ นี่ครับไปเร็ว ทางนี้บอกกล้าขึ้นมากินอาหารเลยครับทางนี้คุณนะคุณนะ เพิ่นย่าน แซ่บผู้เดียวเลยหมอนี่แซ่บคนเดียวเลยวะ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมกับเฮามันไทบ้านครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่ง กบอายุครบ2 เดือนครับผมครับ อาจจะ ผมวางแผนอาจจะสิเพิ่มอีกบ่อหนึ่งก็คือ เอาไว้ให้กบผสมกันแล้วก็ปุ๊บวางไข่แล้วก็เป็นเพาะลูกออสแล้วก็เพาะเป็นลูกกบ ลองเพาะลูกกบเลี้ยงเองเบิ่งครับผม ครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับกับเฮามันไทบ้านครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องเขามากดติดตาม เขามาเป็นกำลังใจในเด้อครับผม การเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆครับผม ถ่ายวิถีชีวิต การเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ครับ วิธีการทำนา หรือว่าสิเป็นกับข้าว เมนูอีสานอีสาน ให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับผม ถ้ามีคนเขามาเบิ่งหลายเนาะครับเนาะก็สิมีไอเดีย เกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติแล้วก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆถ่ายทอดความเป็นอีสานเนี่ยครับผม สืบต่อกันไป เพื่อลูกเพื่อหลานเมื่อหน้าได้เบิ่งครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ